มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัย KNUE ขับเคลื่อนโครงการ UNESCO UNITWIN พัฒนาแผนการสอนและหลักสูตรท้องถิ่นให้กับโรงเรียนในจังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นงนุช สังยุทธ ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตกาญจนบุรี ด้านบริการสังคมและชุมชนสัมพันธ์พร้อมด้วยอาจารย์ ดอกเตอร์จุฑามาศ สุคนธปฏิภาค หัวหน้าโครงการพัฒนาศักยภาพครูในการจัดการเรียนรู้แบบสตรีม เพื่อสร้างทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่นักเรียน และอาจารย์ ดอกเตอร์นิธิมา สุทพิน หัวหน้าโครงการพัฒนาห้องเรียนแบบ Active Learning เพื่อเสริมสร้างนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ พาคณะอาจารย์และนักศึกษาปริญญาโทจาก KNUE เข้าพบผู้อำนวยการและคุณครูโรงเรียนบ้านวังสิงห์ โรงเรียนการกุศลวัดไตรรัตนาราม อำเภอไทรโยค และโรงเรียนวัดวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเยี่ยมชมโครงการ Zero Waste ของโรงเรียน และหารือแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของครูในโรงเรียน ภายใต้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี กับ Korea National University of Education สาธารณรัฐเกาหลี ในโครงการ UNESCO UNITWIN ผลจากการหารือได้ข้อสรุปที่สอดคล้องกับความต้องการของโรงเรียนได้แก่ การพัฒนาแผนการสอน Coding ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม สำหรับโรงเรียนบ้านวังสิงห์และโรงเรียนวัดวังศาลา พร้อมทั้งการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นด้านวิทยาศาสตร์โลกและสิ่งแวดล้อม ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย สำหรับโรงเรียนการกุศลวัดไตรรัตนาราม โดยคณะทำงานของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี จะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครูของโรงเรียน และร่วมมือกับ Korea National University of Education สาธารณรัฐเกาหลี ในการพัฒนาแผนการสอนและหลักสูตรท้องถิ่นดังกล่าวต่อไป